เจอแดดเจอลมเจอฝุ่นอย่างนี้แพ้หมดนะคะ น้ำตาไหลคือมันจะมีความระคายเคืองคือจะระคายเคืองตาแสบตานะมองขึ้นไปข้างบนเนี่ยมองแสงเนี่ยไม่ได้เลย ทีนี้ก็มีเพื่อนคนหนึ่งเขาแนะนำดิฉันให้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เลยนะคะวีลูทีนนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับดวงตาโดยเฉพาะนะจะมีส่วนผสมลูทีน 90% เป็นสูตรพรีเมียมนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบสำคัญอื่นๆ ที่ดูแลสุขภาพตาโดยเฉพาะทานตามที่เขาแนะนำนั่นแหละค่ะ วันละ 1 เม็ดนะคะ หลังจากที่ดิฉันได้ทานไปแล้วนะคะ ตาก็เริ่มใสคือมันมองอะไรแล้วมันชัดขึ้นนะทำให้ดิฉันเกิดความมั่นใจ ดังนั้นใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาแบบตัวดิฉันนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ท่านนะคะ ไปซื้อวีลูทีนมา แล้วท่านจะหลงรักแบบตัวดิฉัน ขอแนะนำเลยนะคะวีลูทีนค่ะ